กราบสวัสดีทุกท่านพบกับ HigeBear Channel ครับเกมเสียตังค์เราไม่เล่นเราเล่นแต่เกมฟรีนะฮะวันนี้เรามาเล่น Guild Wars กันนะฮะแต่เดี๋ยวอ่ะคุณผู้ชมอาจสงสัยว่าเฮ้ย Guild Wars มันเสียตังค์มึงบอกมาเล่นแต่เกมฟรีอันนี้ผมได้อภินันทนาการมาจาก คุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะว่าเนี่ยขี้เกียจเล่นแล้วเอาไปเล่นเถอะ แล้วผมก็เลยไปชวนเพื่อนผมอีก2คนนะเสียตังค์ด้วยกันมาเล่นด้วยกัน สวัสดีนะครับทักทายคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ครับ
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
นะฮะวันนี้เราก็มีเกรซ2คนครับมีแพนด้ากับกบนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปหาเขาเขาอยู่ที่ไหนกัน
ครับ อยู่เขาเกมมีหรือยัง
ไปไหนพาไปหน่อย
หัวใจครบหรือยัง
หัวใจยังไม่ขึ้นเลย
นั้นก็ตีเขียวอ่ะมันบอกให้ทำอะไรคะอ่านสิอ่าน
นี่ออกตีสีเขียวๆนี่แหละพอไอ
อ๋อนี่ไง นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
portal อ่ะ
เก็บได้ฮะมันคือ Tiny Venom Sac ครับเป็นถุงพิษเล็กๆเอามาทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย
อ้าว อยู่ไหน
ไหนเขาบอกว่าเป็น
นี่
quest level 15ครับให้ตี portal กี่อันวะเนี่
นี่ portal
นี่ไอ้
ยแม่งก็
ตรงนี้
เขียวๆอ่ะ
ไม่บอกโอ้
เออแต่ตี
ผมนี่
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเนี้ย
ข้าง
ต้องตี portal ใช่ไหม
นี่รอ
ๆเนี่ย portal เนี่ย
จัดไป
แมนต้องมาตีก่อน
จัดไป
แต่ portal อ่ะเห็นตัวไอ้ตัวดำๆไหม
จัดไป จัดไปจัดไปจัดไปตี portal จัดไป
ยิงโดนยัง
ผมตั้งกับดักเลยตั้งกับดักเลย
ตีแล้วนะ
ตั้งกับดักเลย
ตั้งกับดักทำไมอ่ะ มันอยู่ไกลๆอย่างนี้นะ
น่าเห็นไหมฮะโอ้โหรวดเร็วมากครับ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
Necromancer นี่เก่งมากฮะ Ranger นี่กากครับยิงไม่ทันผมฮะ
เลย
<laughs> ไม่ค่อยเลยฮะเลเวลก็น้อยขนาดเล่นมาก่อนนะเนี่ย
นี่
ตัดไม้แป๊บ
นี่สปิริตนี่
เขาตัดไม้ได้ด้วยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ได้เป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไร skill อะ อาชีพเสริม
ขาปล่อย
ใช่เอาไป craft ของได้อีกหลายอย่างเลย
เฮ้ยผมนี่ตัดได้ผมลองบ้างผมลองบ้างผมลองบ้าง
เก๋ๆ
ไอ้จิ๋วหลบไปเดี๋ยวหัวมึงจะหลุด
ตัด ทำตัดด้วย
อุ้ยตกใจ
อืม
นี่ต้องมาตัดตอไม้ฮะถ้าเราตัดไปแล้วเพื่อนเราก็จะมาตัดตอไม้ต่อจากเรา
แหมของหน้าจอเพื่อนเขายังเป็นต้นเดย์อยู่เลย
อ๋อเหรอเฮ้ยกบตีกบตีกบตีกบใช่ไหม
อืม
อย่า
ตีมัน
ตีกบตีก
ไปตี
ทำไ
บ
มัน
นี่ตีกบกบอยู่นี่ตีกบ
ม
วิ่งวิ่งตามกบตีกบ
ไปอยู่ไหนอะ
รอด้วยดีขาสั้นวิ่งไม่ทัน
ฉันจะทิ้งแกแล้วนะ
อ๋อลืมไปมี skill วิ่งเร็ว
เออว่ะ มี skill แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
ตัวอะไร สนใจครับผมสนใจฮะจะไปดู
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยว่ายนี่ครับคุณผู้ชมมันว่ายน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ อืม
ตัวเฮ้เอ้ยจระเข้
แล้วก็ อาวุธในน้ำกับอาวุธบนบกนี่จะไม่เหมือนกันนะฮะ
ตรงจะลงไปลองเล่นในน้ำไหมเออตรงนี้มี skill point ด้วย skill challenge
นี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่อาวุธในน้ำกับอาวุธบกจะไม่เหมือนกันนะฮะ
เห็น skill challenge ไหม
เราจะแอบไปเอานี่คืออะไรไม่รู้
เออ เอาหรือยังไปเอา
skill challenge ไง
skill
กดอะไรอะไรเนี่ย อ๋อโอ้โอ้ยเจ็บนะโอ้ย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 
เราต้องปกป้องเพื่อน
โอ้ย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 
แค่นี้เอง
โอ้ยโอ้ยไหวปะนี่ไหวปะนี่ไหวรอบๆไหวรอบๆ
เสร็จแล้ว
สบาย
อ๋อ ไม่เห็นได้เลยเลย
กด F หรือยัง
อ๋อต้องอยู่นี่
กด F หรือยัง
อ๋อแล้ว power
นั่นแหละ
เสียงอะไรพี่กด
ว้าระเบิดตุ้มกันไปโกโก้คัน
ยัง
เวอร์
เป็น skill point ด้วยแหละ
ทางนี้เขาบอกว่าเหลืออีก6อันนะครับมันเป็น1/7แสดงว่าแถวนี้มันต้องมีอีกแน่ๆ
เยอะแยะ
เอ๊ะอยู่ไหนล่ะ
แผนที่ถ้ากด M ดูก็จะเห็นไงแผนที่อ่ะ
อ๋อ เพื่อนผมบอกให้ก็ลองกด
ด้านซ้าย
M ดูฮะกด M
ด้านซ้ายมือเห็นเปล่ามันจะมีทั้งหมดของ world completion
อ๋อฮะคือมันจะเป็นของแผนที่นี้
อันล่างข้างล่างคือของแผนที่ข้างบนคือของทั้งโลก
อ๋อของทั้งหมด
ใช่ทั้งโลกนี้
1/189ครับคุณผู้ชมคิดเอาว่า
อุ้ย
ผมมาถึงขนาดเนี้ยไม่ได้เก็บเลยฮัลโหลคืออะไร
จริงดิจริงดิ
จระเข้ จระเข้ จระเข
ไหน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 ้ไหนไหนไปทำอะไรไหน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 หยกด้วย
จระเข้ แดกแม่ง จระเข
ไหว
้
ทำอะไรเนี่ย
ถ้าจะไม่ได้เก็บเลยไปเก็บตั้งแต่เมืองแรกก่อนไหม
เพราะว่าไอตัว skill point ตัวนี้มันเอาไปเปิด skill support ได้เยอะแยะเลยนะ
โอ้ นี่ผมเล่นมาก่อนนี่ผมมั่วซั่วมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นน้ำก่อน
กด H ขึ้นมา
หายใจไม่ออก
กด H สรุปลองกด H ดูหรือยัง
กดเฮด
กด H แล้วตรง แท็บข้างหน้าจะมี skill and อะไรนะอ่านอะไรนะ
กดแท็บที่สองอ่ะ skill and trade test
แท็บ อยู่ด้านซ้ายมือเห็นป่ะ
อ๋อเทรด
ภาษาอังกฤษออนแอร์
เออนั่นแหละ
อ๋อ
เห็น skill ยังมันสามารถเปิด skill ได้เรื่อยๆเห็นป่ะ Unity
นี่เอง นี่ครับคุณผู้ชมก็จะมีแบบเป็นฮิวฮะอันนี้คืออะไร
Healing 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 น่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าถ้าเป็นอาชีพเดียวกัน Healing จะเหมือนกันเลย
อ๋อ มันมีฮิว2อันฮะอันนี้เป็นฮิวเยอะกว่า
ดูดีๆมันจะมี heal เยอะกว่ากับ heal แรง heal แรงกับมี heal เป็นเวลามัน
อันนี้ฮิวหัวแตกฮะอันนี้ฮิวเฉยๆอันนี้ฮิวหัวแตก
จะแรงกว่า <laughs> เยอะแยะเลยคือระบบมันเยอะมากระบบมันจะ
ผมควรจะอัพอันนี้นะ
มีอะไรที่ซับ
ผมอัพอันนี้นะผมอัพแล้วนะ
มันเหรอ <laughs> เอาอันไหนเนี่ย
อัพไปแล้ว
มีอันเดียวก็ยังจะอัพขึ้น
ส่วนอันข้างล่างเห็นเปล่าจะมี Unity
อัพไปแล้ว
Unity อ่ะ Unity มันต่างกัน
ไม่มีใครห้ามด้วยผมกดไปแล้วด้วยไม่มีใครห้าม
ว่าไง
อัพที่สบายใจ
อ๋อเห็นแล้ว
อ้าวโทรกรรมเขาบอกว่าต้องเลเวล33ก่อนถึงจะมาเปิดอีกช่องหนึ่งได้โอ้ตายแล้วเล่นมาตั้งนาน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไหน อ๋อ
โอ้นี่แทบจะดำน้ำตาย
ไม่ตายไม่ตาย
อ้ายคลายเครียดขอคลายเครียดหน่อยขอคลายเครียดหน่อย อ้าวหายไปไหนแล้ว
ตายแล้วไง
ตายแล้วไง
นี่ไงมีของให้เก็บด้วย เดี๋ยวคนมาเยอะอย่างนี้แสดงต้องมีอะไร
เดี๋ยวบอกนะจะมีอีเวนต์
เดี๋ยว commander ยังไม่มา commander กำลังมา
ก็มีคนเล่นไง
commander เธอเปิด M ขึ้นมาจะเห็นจุด commander สีแดงแดงหรือว่าสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยมันจะมีอันเนียนเขียว commander
อ๋อนี่ไงฮะคุณผู้ชมครับ Commander Frozen
แสดงว่าไอ้เมื่อวันนั้นน่ะมังกรมันก็โผล่ตรงนี้
ยัง
ครับมา เราลัคกี้เหลือเกินได้เวลาเขาล่ามังกรกัน
มันจะมีมังกร
จะดีมันไม่รู้นะยังไม่รู้กฎของการโผล่ของพวกบอสพวกนี้ว่ายังไงนะ
โอ้ทำไมตัวสูงจุงเลย
อ๋อมันแล้วแต่เราปรับตอนเริ่มเกมไง
เฮ้ยนี่ถ้วยอะไรอ่ะ
ถ้วยอาคานี
ถ้วยกลายเป็นนก
หืม
เอาของหนู
นี่เรากลายเป็นนกเราบินอยู่
ของหนู
เธอเห็นเราบินไหม
ไหนอะ นี่เหรอเอานก
เขามารวมอะไรกัน
เดี๋ยวต้องมีอีเวนต์แน่ๆเลยเดี๋ยวผมจะส่องอีกทีนะนี่คอมพิวเตอร์หายนู่นนะเข้าไปในกลางป่าแล้วอะ
เยอะแยะอะไรนี้ เยอะแยะ commander ไปไหนแล้ว ไม่แน่ใจนะถ้า commander อยู่หลายๆคนน่าจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆ
แอะ
ไอ้นี่ขึ้นนะคุณผู้ชม
โอ้ยช่วงอีเวนต์เยอะจัง
นี่ อันนี้คืออะไร
มาเจพี
เฮ้ยมาแล้ว new event
เขาบอกมีอีเวนต์ตรงใกล้ๆนี่ฮะเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วมา
มา
อีเวนต์
แล้วมาแล้วตี
แล้ว
เป็นไงมาแล้วโอ้
มาแล้วเริ่ม
อลังการมากเลย
อยู่
ทุกคนต้องยิง portal นะฮะ
มาแล้ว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 
ยิง portal นะฮะถ้าเราตายจะทำยังไง
เราเคยมาเล่นแล้วรอบนึง
ถ้าเราตายทำไง
ตายเดี๋ยวฟื้นให้ตายฟื้นมีคน
แต่มีคนปืนให้มีคนปืนให้
แล้วก็
ฟื้นอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ฮิวแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงไปนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตั้งแถบตั้งแถบ้
โอ มาแล้ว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 ดำมาแล้ว
ตั้งแถบตั้งแถบน่า แหมเรามาพอดีจังหวะอีเวนต์เลยนะฮะ ผมก็ยิงไป
อีเวนต์ใหญ่ด้วยอีเวนต์ใหญ่ด้วย
ยิงไปยิงไป
ไม่เล็กเลยล่ะ
อีเวนต์ใหญ่ด้วย
แล้วทำไมทุกคนแปลงร่างเป็นหมีแล้วจะตีมันก็ช้า โอ
อ้าวมาแล้วมอ
เฮ้ย้มาแล้ว
ย
สโผล่แล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้ว
โอ้อลังการมากเลย
มอสโผล่แล้ว
เหมือนตอนมังกรเปียบเลยโอ้ยรู้สึกน่ากลัวหนีก่อนดีกว่า โอ
เอ้ย้
เป็นไงครับคุณผู้ชม
รู้สึกหลักๆเขาจะไปอยู่ใกล้ๆกับ commander กันหมายถึงว่าเวลาตีเวลาอะไรอ่ะให้
ใช่ใช่ใช่
งานอลังการแล้ว
มันอยู่ใกล้
commander ก็ยืนเฉยๆนะไม่ทำอะไรยืนดูเรา
เดี๋ยวมันจะเอาหัวลงมาให้เราตี
ใช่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 ยัวมัด
โอ
ไอ้
้
ตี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 ตอนนี้แบบตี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 
ตีเลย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 ตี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 
เรามีธงเรามีธงธงไว้ทำอะไรอ่ะ
ยัวมันสนุกตรงนี้แหละ
โอ้โหครับเลือดไหลเป็นน้ำบอกเลย
เลือดไม่กระปิดเลยล่ะ
เราตั้งแถบไว้ฮะเราเข้าใกล้ไม่ได้เราตั้งแถบไว้เราไม่แต่ตีไกล
Underworld Portal Destroy กล่องแล้วกัน
เราตั้งแถบไว้อ้าวตายครับเรียบร้อยกลับโลกหน้าเลย
เดี๋ยว
เราไม่ต้องกลับอยู่ตรงนั้นแหละอย่าพูดแน่
ไปฟื้นให้ ทำไมเป็นสกายเชียร์คนอื่นเขาไปอยู่ข้างนี้กันเถอะ
ไหนอ่ะ
โน้นไปอยู่หลัง commander
อยู่หลัง commander นู่น
เอาละ
ไปอยู่ตรงนี้คนเดียวก็ตายจะมาตายด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
เอาตายแล้วลบก่อนลบก่อนลบก่อนฮิว
เอา
ตายแล้วอ่ะมาหิวด้วยทั้งคู่เลย
ได้ฮิวได้ โอ้
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ทั้งคู่ล่ะเฮ้ย
ฮิวได้ด้วยฮะคุณผู้ชม ไหนแล้วไม่เห็นหลอดเลือดเลย เอ๊ะมันมีเส้นไอ้นี่อันตรายชัวร์เลย
กลัว นั่นแหละหลบไปเลยหลบเลยหลบให้ไวหลบให้ไว
โน่นเราต้องไปอยู่กับมันสีแดงๆโน่นโน่น
ใช่หลบอยู่ commander แล้วก็
อ๋อนี่ไงเราเจอเป้าแล้วแหมเล็งต้องนาน
ไปเล็งตูดมันทำไม
เอาออฟแรงเขาว่างั้นอะ เราเข้าไป
ไป
เข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมันจะเอาหัวเข้า
ใกล้อีกหน่อย
ยังไงเอาหัวมาแล้ว
มา พอเอาหัวเข้ามาเอา
อ๋อ
เลยยิงเลยอัดเลยอัดเลยอัดเลย
อ๋อแหมเราก็ยิงช้าซะด้วยสิ เหมือนมีคนตาย
ตายไม่เป็นไรช่างมัน
เหมือนมีคนตาย
เพราะว่าเดี๋ยวมีคนอื่นเขา
อ่ะเขาถอยเราถอยตามเราถอยตามเห็นเขาถอยเราถอยตาม
commander ยืนเฉยๆจริงๆด้วยแหละ
ว่าแล้วไปหยิบธงเขาไปทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
<laughs> หยิบธงมาเฉยเลย
อลังการมาก
ว้า ถ้าเราออกไปวิ่งไปยิง
ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นตรงนี้
portal ข้างนอกจะเป็นยังไง
ใช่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 
ไม่เมื่อยหลังอ่ะเสียใจ
เหมือนคนเหมือนโอ้โหโดนเต็มเต็มหนึ่งดอก
แล้ว commander ยิงเฉยๆแต่ว่าเตะตัดขาเลยไม่ช่วยยิงด้วย ไหนอ่ะยังไม่เห็นอะไรเลย อ๋อมันต้องตีมือเหรอตีมือได้ปะ
เดี๋ยวรอ
ได้ได้ได้
ได้ถ้าตีถึงอ่ะ เข้าไปใกล้ๆไม่ได้หรอก
อ่าสวยสวยลงเต็มเต็มแดงด้วย
อ้าวเอ๊ะมันมีเส้นแฮะ ยืนดู
ไปแล้ว
ว้าวนี่ตีมือได้ปะเออได้แฮะได้แฮะ
ไหนๆยิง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 
ยิงเลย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 ยิง
มีคนตาย
ได้แฮะ
ยิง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 
มีคนตายมีคนตาย
มีคนตายเต็มไปหมดเลย
โอ้ยอีกแค่นั้นเหรอ
เราเป็น necromancer เราจะใช้ศพ เอาศพม
ตาย
ยิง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 
า เอาศพมา เอาศพมา โอ้ยตื่นตาตื่นใจครับคุณผู้ชมดู
โอ้ยขนาดยิงขนาดนี้ยังไม่
แหมใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ลดเลยอ่ะ
รถไปครึ่งนึง
กินปากวันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกจริงๆครับกินปากนี้ไม่ใช่เรื่องตลก กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
กินปลาเขียวมาก
โอ้ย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  ตีมือก็ได้วะตีมือก็ได้วะตีมือได้ตีมือก็ได้
มันจะทำอะไรน่ะ
นี่เรายืนอยู่ข้างๆนะสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้สบายดีไหม
อืม
<laughs> ชวน commander คุย เป็นเด็กนิสัยแย่ชวน commander คุย
โอ้มีคนตายอยู่ข้างหลังเนี่ย
เขามาให้เราตีสิ
ไหนอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงลงมาแล้วนี่ไงยิงเลยยิง
โอ้
มัน
โหรัว skill กันขนาดนี้ โอ้โหกินปากไม่ใช่เรื่องตลกภาค 2
โอ้ยเต็มเต็มเต็มโอ้โหสั่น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 ไปหมดแล้ว
โอ้โห เราดูแล้ว แหม เมาส์สะบัด <laughs> เมาส์สะบัด
You're kidding right? <laughs>
มีคนตายไปช่วยคนตายแป๊บเปล่าเอาตัวเองไปตายเหมือนกัน
อุ้ยไกลไกลอะไกลอะไกลไกล
Under next time
ไหนอะอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะ อ๋อมันขึ้นไปใช่ไหมมันเลยกดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาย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 
ไหนอะอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้อยู่ริมนี้ทำไมไปอยู่ทางนี้ทำไมไม่อยู่หลัง
เล่นอะไรกันเนี่ยตายทำไมตาย
commander กันนะ
เปล่าเมื่อกี้เราไปช่วยศพแต่เราก็จะตายเพราะศพเหมือนกัน
โอ้เต็มเต็ม200กว่า
โอ้ ทุกคนดูทุ่มเทจุงเลย
โอ้ย
เราจะตั้งแถบไว้นะฮะตั้งแถบ
ใครเป็นใครนี่ดูออกไหมเนี่ย
เอาแกเอาแก
แค่
skill นี่คืออะไรอยากรู้อยากโดนสักทีหนึ่งจะเป็นยังไง ไม่เอาอะไม่คุ้มเจ็บ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
<laughs> เจ็บโอ๊ยมันจะตายแล้วนี่นะมันจะตายแล้ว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 รัวเลยรัวเลยรัวเลย
อีกนะ
รัวเลยมันจะตายแล้ว
อีกตั้ง10 ไม่ตายหรอก
อะไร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 ติดปากอะไรติดปาก
ตายแล้วมันจะตายแล้วนี่ไงเนี่ยอีกประมาณ5% ตายแล้วมันต้องตายในรอบนี้แหละมันต้องตายรอบนี้แหละ
ฝากไว้ให้เรื่องกันหน่อย
ไปตาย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 ไปแล้ว
ฝากไว้เถอะยัง
เราช่วยเพื่อนกันโอ๊ยตายแล
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแล้ว
้ว ว้าว
เก็บของ
ตายแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เก็บกองเก็บกอง เก็บกองเก็บกองเก็บ
ไหนมีของด้วยทุกคนเข้าไปแย่งกัน
นั่น
กอง
อ้าวไม่เห็นได้อะไรเลยอะ
กล่องนั้นน่ะกล่องนั้นน่ะ
เก็บของดิกล่องอะกล่องอะเห็นกล่องเปล่า
ทำไมไม่ได้อะไรเลยอะนี่เราอยู่ในกล่องอะเนี่ย
กล่อง
กด search ดิแล้วก็เก็บว้าวไม่ใช่ของตัวเองแล้วท่าน
กด F เจอยัง
อ๋อคือเรากดเป็นของเรา ถูกไหมเข้าใจถูกใช่ปะ
กด F เข้าไปเลยเดี๋ยวก็เป็น
อ๋อ
อ๋อมันก็ได้มาแล้วนี่หว่า
ของเราเอง
จะแย่งกันทำไม
ใช่ไม่แย่งหรอกทุกคนได้หมดทุกอย่าง
เฮ้ยเราได้ของนายแน่ๆเลย
เฮ้ยเราได้ธนูด้วยแหละ
กดธนูเวลอะไร ดูเลเวลกันดูพลังโจมตี
เป็นธนูน้ำแข็งด้วยแหละบอกเลย
33 31
อุ้ยน่าสนใจแหละ ใครใช้ค้อนใหญ่ได้บ้าง hammer ใครใช้ได้บ้าง
เราได้อะไรบ้างอ่ะ ดูหน่อยดูหน่อย
hammer กับอะไรไม่รู้
ทำไมมันเป็นธนูไปแล้ว
ก็มีดาบใหญ่ด้วย
เออเราอยากได้ dagger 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 dagger
dagger ไม่มี ไม่ได้ dagger เลย
โอ้
ไหนเพื่อนๆอยู่ไหนเพื่อนๆอยู่ไหนเราจะเอาของมาอวดกัน
เสียใจ ตัว
ดูสี
เราใส่ไม่ได้เลยสักอย่างเลยเสียใจ
เราได้ armor
อ้าวธนูหายไปแล้วแสดงว่าไม่เป็นบัฟแน่เบย
เป็น ฮะ ฮะ
เอ๊ะ
ฮะ
ยี่
ลองกด F ใหม่ดีว่ามันยังอยู่ไหม
โอ้
F
ไม่ใช่เดินเข้าไปใกล้ๆกับไอ้ลังของเนี่ยกด F
ไม่มีแฮะ
มีอะไรขึ้นมาอ๋ออยู่ในนั้นแหละ
เราได้แล้วล่ะโอเค
อยู่ใน I อ่ะกด I inventory inventory
นี่ ครับ
อ๋อ
ก็วันนี้เราก็ได้เจอบอสไปแป๊บหนึ่งเนาะ
ช่างมัน
ตัวใหญ่อลังการเหลือเกิน
โอ้โห
เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนๆมาเล่นใหม่คราวนี้ก็ขอ ขอบคุณกับทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
บายบัาย
บ